เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คืนนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ รถปี สองพันสิบ ครับ สวยๆเลย Chevrolet aveo ขายถูกๆนะครับ ราคามอไซค์ สี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่เที่ยวขี่เดินทางได้สบายครับ รถยังสวย ไม่เคยแก๊สครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียว เครื่องเกียร์ดีพร้อมไปใช้ต่อกันได้เลย ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ เครื่องแน่นๆ แอร์หนาวๆนะครับ พร้อมใช้ตัวรถยังสวย สียังสวยเงางามตามนี้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่น เบาะหนังทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ สภาพดี เบาะคนขับมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ ซอกมุมเดิมๆ บอดี้สวยไม่มีชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ